เด้บ่บอสก็ได้เอารถมาจอดนี่เลยฝนบ่ได้ตกเฮิงน้ำก็อยากเบิดแล้วเนาะอันนี้ อ้าโต หมอเอาตากแบลนมันก็ดอกเบิดแล้วอันนี้ อาเทือนไว้เห็นยังอันนี้ อาสบายดีเด้อเบิดสุคน
เออสบายด
สบายดีี
เอ้า แม่ตู้สอเห็นมาเฮ็ดหยังอันนี้
โอ้ยมาเล่นน้ำเพิ่นนี่แหละสิไปนา อันนี้
นี่ได้
คอมกินก็ได้นี่เด้ สิไปอันนั้น
หืม
ไปหน้าน้องสาวสิไปงมหอย
เอา
นี่ของก็ได้
ป้ากุมหลายๆเด้ออย่ามีบ่เฒ่า
เออ บ่บ่บ่มี
สิไปนามาแวะทางลุงหมอก่อน
มีเฒ่าแล้วมากิน
เด้อๆแม่นี่ละกายไปนี่นี่
แล้วคงทางไปนี่นะ
ทางไปนี่
อืม
ทางไปนาล่ะ
อืมอืมอ้าว เอาไว้ บายได้บ่
ได้
อ่าอ่าอ่า
เพิ่นสิมาเอาปึ้มบ่
อืมแม่น
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะพี่น้องเอ้ยโดยโดยโดยเปิดภาพขึ้นก็ได้ มาเฮือนท่านหมอพี่น้องเอ้ยมาเฮือนลุงหมอ มาก็พอดีเห็น แม่ตู้ซอ แล้วก็เอื้อยเพิ่นเอื้อยท่านหมอมาเล่นน้ำมานี่เนาะมาฮอดก็ได้ แดดหลายพี่น้องเอ้ยตอนเช้าก็ได้แปดเก้าโมงนี่แหละเดี๋ยวนี้ก็เนาะ ฮะพี่น้องเอ้ยก่อนอื่นก็ต้อง <laughs> บอสก็ กราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีและสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขูสู่คนนั่นแหละเนาะเบิดสมองสู่บอน ที่หักแพงเนาะ เปิดภาพมามานี่ก็มาอ่า เยี่ยมท่านหมอพี่น้องไอ้ พอดีว่าเมื่อวานนี้ ทางเฮาก็ ดีใจพี่น้องได้ธงใหม่ นี่เด้ ธงพายออกงาน เป็น ครั้งแรกได้นี่พี่น้องไอ้พายออกเทื่อแรก แล้วก็ครั้งแรกในชีวิตที่ได้ธงจากต่างประเทศเพราะ เนาะ ก็ดีใจดีใจแห้งเนาะว่านี่ ขอบคุณขอบคุณทางเอื้อจุลี่เนาะ เป็นเจ้าของธงที่เป็นฝากมาให้ เบิดทีมงานพี่น้องเบิดคู่คน ที่ ไป ถ่าย YouTube เขตนั้นเนาะเพิ่นก็ดีใจ ดีใจนะพี่น้อง <coughs> สรุปแล้วก็เป็นว่าบ่ถือไปละเมื่อวานนี้เนาะ ไปไปเยี่ยมไปยามท่านหมอกันเลยได้มาแล้วเนาะ มาผู้เดียวมานี่มาทางนี้แล้วจังสิไปอ่ากับทีมงานทั้งพุ่นทีมงานออกทางนั้นถ้า บอสก็เลยมาพี่ก่อนพี่น้องเอ้ยมานี่ มาเบิ่ง ชีวิตชีวาอาหารการกินของเพิ่นซะก่อน ไปพี่น้องไป แดดฮ้อนแฮง ขนาดเก้าโมงเช้าหนึ่งก็แดดแดดแต่แท้ อาโตพี่น้องเอ้ย เด้บ่บอสก็ได้เอารถมาจอดนี่เลยฝนบ่ได้ตกเฮิงน้ำก็อยากเบิดแล้วเนาะนี่ ว้าโต หมอเอาตากแบลนมันก็ดอกเบิดแล้วอันนี้ อาเทือนไว้เห็นยังอันนี้ อาสบายดีเด้อเบิดสุคน
เออสบายด
สบายดีี
เอ้า แม่ตุสอเห็นมาเฮ็ดหยังอันนี้
โอ้ยมาเล่นน้ำเพิ่นนี่แหละสิไปนา อันนี้
นี่ได้
คอมกินก็ได้นี่เด้ สิไปอันนั้น
หืม
ไปหน้าน้องสาวสิไปงมหอย
เอา
นี่ของก็ได้
ป้ากุมหลายๆเด้ออย่ามีบ่เฒ่า
เออ บ่บ่บ่มี
สิไปนามาแวะทะลุงหมอก่อน
จะมีเฒ่าแล้วมากินเด้อ
เดี๋ยวแม่นี่ละกายไปนี่นี่
แล้วคงทางไปนี่นะ
ทางไปนี่ไปหน้าน้อง
อืม
ทางไปนาล่ะ
อืมอืมอ้าว เอาไว้
อืม
บายได้บ่
ได้
อ่าอ่าอ่า
เพิ่นสิมาเอาปึ้มบ่
อืมแม่นเพิ่นว่าทำมาปวดกา
บ่
โอ้
บงปึ้มแน่
กองเตียง
ยืมเพิ่มเพิ่นยืมเพิ่นยืมเพิ่มเพิ่น
คอยไปกินนี่โอ้ยบ่โลนโทษนี่
อืมอืม เอาไปอีกลุงหมอ นั่งน้ำนี่ฮ้อนเด้
สิตายคักๆ
เออ เป็นไรหนุ่มรันบ่ได้ซักจักเทื่อบ่ได้เด้เสื้อ
<laughs>
ก็ใช่ตัวเก่านี่พันมือแล้ว
มันบ่มี
ฮะ
มี
ไปบ่มีเจอ ตัวเก่านี่มันอยู่หัน
มีกระซักแน่
เกิบก็ยังบ่มี
ได้บอกทรงตัวดี
เกิบก็บ่ได้ใช้
บ่มี
อ๋อ
บ่มีกระซักเอาแน่
เอาชักเลยก็บ่ได้นุ่งแล้วเปล่าชักวานนี่มันนี่มันนุ่งแล้วมันบอกเลย
เนาะ ซักเอาไว้บ่ซักเลยนุ่งไหม
ตัวนี้มันบ่
มันซักเอาไว้ได้
เป็นอะไรอัน
ได้นุ่ง
ซักเราบ่ได้นุ่งเกิบก็บ่มีถือเนาะ
อืม
คอยนี่
ลุงหมอ รู้จักชื่อรายละเอียดหรือว่าชื่อยานะ
ยังแล้ว
เอ้า เว้าว่าใดเดี๋ยวนี้ลุงหมอ
ยังแล้ว
อย่า
ยานยังเขาจานพิทยุนะ
อย่าหยัง
อืมจักยายังอยู่อัน สบดีกว่าพี่บ่เสียงเสียงแหละ
อืม
ยาเขาว่าเป็นมึนเป็นซาเป็นรอยเป็นหยังนะ
สบายคอฟฟี่แล้ว
มันสบายกว่าพี่เพียงเขาพังแล้วพิทยุเขาเจ้าแล้วดอก
แม่นบ่แม่น เขาข้าวน้ำพิทยุหั่นเด้
พังพิทยุเขาเจ้าโลดเลยจริงๆ
โอ้ยผู้ใดสิเจ้าผู้ชมนาทีเจ้าก็ได้
อืม
ก็จะ
อืม
กิน
เนาะ
คนก็เป็นชั่วโมง
เลยสบายคอฟฟี่
อ่า
ออกมียาตัวนึงเขามาเจ้าขายกองนึงสามสามแสนเขาค่อยค่อย
หยุดโมงแล้วก็แลกเลย
โอ้ยชื่อได้
บ่จะกิน
โอ้โอ้
ยา
ค่อยกินลองเบิ่งวานนี้โอ้ยบ่เป็นมันหนักเราค่อยบ่กินหน้ายาเขาให้มาให้ลองเบิ่งว่าบ่กิน
โอ้เดี๋ยวแพงหลายเนาะ
เดี๋ยวก็สิลาบาบดเด้
บ่เอา
กินให้เรากินสบายคอฟฟี่ก็มันสิทึก ทึกแต่ว่ามาเช้าแล้วมันสิกินบัดนี้กินแล้วสิบ่กินข้าวค่อยโผล่แล้วนี่
ฉันกินแล้วบ่กินข้าวผมก็จ้อยตายแล้ว
บ่อยากข้าว มันบ่อยากพูดสิบสองโมงบ่อยาก อยากแล้วบัดนี้
กินข้าวกันยังกินไปนี่บ่ได้วะ
เออแกกินข้าวแล้วจังกินละได้นี่นาลีก็เส้นสิมา
ยาข้าวเจ้านี่ ยาข้าวเจ้านี่พี่โยนะบ่โนนะสบาย
เออสบายคอฟฟี่บ่บดเอ้ย
สบายกว่าฟรีดีกว่าฟรียังแหละ
เออสบายคอฟฟี่
ซื้อซื้อมันได้
อ่า
นั่นนี่อาหารเวียดก็มีบ่บดเลย เส้นสิมาพันกีบ มันจะดีมึนดีสวาดีกับพวกลำไส้แล้วก็
ยายังมันเป็นกระเพหันบอก
ปูเส้นปูเออกาแฟกาแฟ
กระเพเอ่อ
อืม
สบายดีกระเพหันบอก
บ่เปิด
เออ
โอ
พังเปิดพังมันมันมัน้เจ้าโลดเลย
โอ้ยผู้ใดสิเจ้าโลด
เออ
ซื้อรถ
เว้าไปทุกที่
มันว่าเราสบายคอฟฟี่นี่แหละ
อืม อืม
มันว่าสบายคอฟฟี่นี่มันว่าอยู่
มันเป็นกระเพมันเป็นกระเพ
กาแฟคอฟฟี่
เอา
อืมอืมอืม
มันเจ้าแล้วได้
อันนี้ก็เน่าเลยก็ไปทิ้ง
บ่ได้เอาสายอากาศขึ้นบ่
อืม ก็กินได้
เออ
เอ
นั่นน่ะ
เจ้าแล้วได้
่อ
อืม
บำรุงบำรุง สายตา
เออ
บำรุงสายตาเฮาเนี่ยเบิ่ง
บำรุงสายตาบำรุงเส้นประสาท กระเพาะลำไส้มันก็หายกินนะ ไม่เพ้นปฏิขาด ความมีเหงได้กินแล้วเบาแข้งเบาขาได้
เออเข้าใจแล้ว
อืม
คุ้มขนาดวิทยุนี่เปิดตับแล้วพังเลย
อืม
แล้วมันว่าตัวอันนี้พุ่น
อืมอืม
อืมแต่ได้ชำมันในภาคกินข้าวกินน้ำยังมันนี่
อันจะได้สับครบพี่
กินแล้ว ไข่
กินนะบ่
โอ้
ก็บ่เห็นมันจะบึกจะบึก
หนุ่มร้านละเกิบก็ขาดเขินเนาะ
คือกันนะนี่ก็บ่ได้มีเกิบก็ก็บ่มี
ไปซื้อไปบาบดอาหารเวียดจับชิ
ก็บ่มีเกิบถือได้
ตีปื้ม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 
เจ้าก็บ่ได้มี
อืมขาดแล้วก็จะว่า
โอ้ผู้ละคู่นะน้องคันชื่อก็ได้
ไปซื้อในตลาดเวียด ไอ้ตัวเบาๆนะบ่บด
อืม
มันนานขาดไอ้ตัวนั้นนะ อันนี้
ได้ได้ได้
พื้นเจ้าบ่
มาแต่ยอมหนุ่มรัน
เออ
ใส่เสื้อตัวเก่าหากเห็นพันมือเท่ากับเกือบปี
มันบ่มี ไปจากไหนเห็นแล้วบ่เว้าว่าหยังวะ
เออหนุ่มรัน
เออ
ยุงครบดีว่านอนมือนอนอยู่ไสนอนในในบ่
นอนนั่นนอนเขานอนในนี่แฮงที่บ่มียุง
เข้านอนใน
เขานอนใน
เข้าไปยังมันละฮ้อนปานนี้
ผลของข้าวว่าข้าวผลแล้วเขาก่อน เพราะว่าข้าวผลว่ามื้อนี้แฮงเต็กสิหนักหนา
กับคอยซื้อ สิพากันนอนนาน
แล้วเขาก่อนนะแล้วจะออกมานอกบ้านนี่
ดีกว่า บ่บดนี่
ทางข่าวผลสิมาแล้วเข้านอนอยู่ได้ท่า
เขานอนท่าแล้วจะมันของหมู่เว้าแฮงไหน
น่านอนอยู่หันเป็นคอยนี่
นั่นน่ะ เขาก่อน
หนุ่มรันเข้าใน
เขาใน
ยุงครบบ่
พากันนอนนำกัน
ให้ครบแล้วว่าอยู่ในเนาะ
แฮงที่
โยมมันขังยุงไว้เด้ โอ้ นอนอยู่นอกผลมาจังแล่นเข้าไปไม่ได้
ซื้อยาอุดยุงแค่บริการหมู สี่พันก็คุ้มค่า
แพ้ตับแพ้ปอดเนาะเดี๋ยวยุง จูดดมกินสารเคมีอยู่หั่น
โอ้ยจะบูดซื่อๆนะ
อืมอ่ะ แม่นยังแน่เดี๋ยวนี้สิลองถามเบิ่งนี่ขาดเขินใช่ในครัวเฮือนซานเดี๋ยวนี้อยู่กับอัน หนุ่มรันนะ
อย่างนี้นะ
อ่า
บ่จักแล้ว
บ่จักแนวเว้าว่าใด
ขาดเขินกะโยโบราณนี่กะขาดเขินกะมุ้ง
อ่า
ผ้าห่ม
อ่า
หมอน ที่นั่นเลย
อ้าวหมอนก็หมู่น้ำเจ้าแล้วหมอนก็เป็นซิปแล้ว
เออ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 หมอนหมอนมีอยู่หมอนมีแต่ผ้าห่ม
อ่า
กับมัน เกิดมันนั่นแหละ มันก็
กับชื่อมัน
เออ
ทรงเสื้ออันนั้น
ของใช้ส่วนตัวเนาะ
ส่วนตัวสีบูมันนั่นแหละเท่านั้นแหละอาบอยู่น้ำบ่มีสีบูสู
โอ้สิบูชูบ่มีน้ำซักเครื่องบ่มี
บ่มีข่อยก็บ่มีบ่มี
อืมเจ้าดิ
ก็คือกัน
เจ้าบ่มีสิบู
เออมันเบิดแล้วมาแต่รถแต่บ่จอยมา
ยาสีแข้วก็บ่มี
เออสามสี่ห้าเดือนเลยเด้แต่บ่จอยมาเพิ่นก็เบิดแล้วบ่มี
คนคนบ่บ่บ่เลย
เออ
กีฬาอยู่ชื่อบีบ่หนักซักผ้าห่มเนี่ยก็ว่า ตาเด็ด
มีร้องหนำหนึ่งแพบก็บ่มีเพียงก็บ่มีอยู่
ให้มันห่อ คนบ่บ่
เฮ็ดได้ล่ะ
ซักเด้ผ้าห่มผ้าปกก็ว่ามันดำ
อืม
ใส่กระซ้ำแล้วเย็บ
มันสิหลายอันเยอะขาดเกินของเรานี่เนาะ
เออหลายได
โอ
เสื้อผ้าเนาะ
้
อืม
นุ่งว่าเสื้อกับข้อยเคยนุ่งนะ นุ่มร้านเสื้อกาสร้างกันยังข้อยเคยนุ่งมามื้อนั้นได้เห็นบ่
หนูมันบ่ติแค่มันมี
ข้อยยังนุ่งเนาะสิไป
อ่า
สินุ่งให้ดูดีกว่าฮอดข้อยข้อยพุด ไปก็ได้
อ่า แม่นแหละ
ไปก็เด้อบัดนี้
มันเนาะ
เกิบมาแล้วมันไปก็เย็กเย็กไปจะบ่เย็กได้ได้
เด้อ
เหยียบน้ำเนาะ
ไปป่าไปหันไปนี่ก็บ่มีเกิบข้อยก็บ่ได้
โอ้
โอ้ไม่ไล่เด้อปลาโห
มีเกิบ
เดี๋ยวค่อยสิอัน
คันไม่
คุยกับทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเบิ่ง
คันไม่ปิงแล้วแม่นบ่ได้ลงนะคันไม่ปิง
อืม
เรื่องเกิบเรื่องเครื่องนุ่ง
ลากไป
อีที่อ่อนประเดะไม่ดอกประเดะตะมัน
เครื่องอาบน้ำอาบใน
อืม
มุ้ง
อืม
กีจาก่อ
เป็นมุ้งเป็นผ้าห่มเนาะ
บนประเดสมัยเจอใหม่
อืม
เบิ่นชื่อเด้อจ้าชื่อ
อืมลุงหมอ พอได้ถุงไหม
อืมคักอะไรสไลเด้เนาะ
ฮะ
สวยงามอันนี้ว่ะ
ราคาบ่ สี่ล้านไป
เออ
ถุงนี้
แน่นอนแล้วแพงแน่หนัง
ถุงหนัง
อืม
เพราะว่าข้อยก็คันด้วยแต่ข้อยเองข้อยก็บ่กล้าซื้อดอก
อืม
เป็นผู้ใหญ่ใจดีผู้ใจบุญอยู่ ต่างประเทศพุ่นแหล้วอยู่อเมริกาเพิ่น
อ่า อ่าซื้อให้
เพิ่นฝากมาให้
เออถมคักเลย
ฝากมาแต่พุ่นเลย
อืม
ข้อยก็ย้านมันเก่ารูปล่ำไปล่ำมาอยู่นี่
อืม
ใหม่บ่
ใหม่นะ
งามบ่
อืม งามอะ แพบสีบูยาสีฟันก็บ่มี
อืม
เออเกิดถือก็บ่มี เขาก็อยู่นี่นะอยู่
อืม มานี่ทาง เอื้อยมาลิ้นน้ำมานี่เนาะ
อืม
มาโจบบ่เห็นแล้วย่างไป
โอ้มาแล้ว
ข้อยก็โชว์ว่าบ่เด้อคือบ่รอด อ้าวก็จุกจิกจุกจิกมาโจแต่พุ่นจะเจ้าเห็นบ่เลย
เลยเลยมาแต่โดนแล้วบ่
หากะมา
เป็นมาว่าหน้ากะมัน
อ๋อ
คนก็บ่ได้มาหาน้องคนก็ไปบ่ได้
อืมอืมอืม
คนก็เป็นบาว่า
บ่ได้แล้วใช่ยาบ่จังฮอดชื่อมัน
อืม
เนาะ
ว่า
สบายครบพี่ยังว่ามันเว้าแล้วว่าตัวนี้พุ่น
ถามเขาเป็นเปเป็นร้อยเป็นหมื่นเป็นช้าตามไปตีนไปมือนะกระเพาะน้ำมันนั่นแหละ
อ่านเอาก็ได้นะบ่บด นี่ร้านอาหารเวียดนี่มันมาขาย
ได้
บ่
กินเข้าไปแล้วมันเอื้อมมันตีกลับออกมาทางเก่ากินของเผ็ดก็ได้โอ้ยมันลำบากกินของเผ็ดมันก็กินของดองก็ลำบาก
บ่อาหารอื่นมันมีนะ ฟังเออฟังฟังฟัง
มันคือมันยาวขาดจะรอจะรอหน่อยคอได้บางท่านกินแล้วเอื้อมออกมาทางเก่าตีกลับทางเก่าเป็นปัญหา
เขาโฆษณายาดีกระเพาะตัวนี้
กระเพาะเนี่ยเป็น
เรื่องกระเพาะลำไส้
ฟังฟัง
บางท่านก็ถ่ายถ่ายยากยากบางท่านก็กินแล้วก็
อ่า
ชื่อ
บางคนเนาะมันบ่คือกัน ทุกปัญหาเรื่องกระเพาะลำไส้เด้อคิเมนสัน เอ็ม เค กับลูกมีร้อยแคปซูล เห็นผลห้อยเปอร์เซ็นต์หลายท่านซื้อไปกินแล้วส้นเจอท่านติดต่อหาโคสุกเมฆข่าวก็ มีตัวแทนจำหน่ายแล้วทั่วประเทศไกลบ้านท่านเด้อห้าเก้าสี่สี่ แล้วก็สี่ศูนย์แปดเก้าเนาะห้าเก้าสี่สี่
เป็นมึนเป็นชาเป็นอย่างนั้นทำ
สี่ศูนย์แปดเก้า
ห้าเก้าสี่สี่สี่ศูนย์แปดเก้า
แล้วก็อันสมุนไพรอันยาที่ต่อมลูกหมากเด้ออันปูแม่นพาดปูแม่นพาดฟรอาจารย์เนาะเป็นสมุนไพรที่ว่าช่วย
อ่า อันนี้เด้เด้เด้
ปัญหาเกี่ยวกับต่อมลูกหมากหลายท่านแม่นเด้อต่อมลูกหมากบ่เข้าเจอฟรอาจารย์ต่อมลูกหมากใหญ่ต่อมลูกหมากอักเสบ
ฟัง
โอ๊ยโอ๊ย
อาการที่เป็นปัญหาต่อมลูกหมากแบบนี้เดี๋ยวผมจะมีข่าวอธิบายให้ฟังเนาะ
ยาหยังละบาดนะ
บ่จักมันหลายอันเจ้าลูกจัก
อ๋อ หมายว่าโทรถามเขาว่าอาการเป็นนั่นนั่นนั่นฟ้ายุงมาครบขนาดกลางเว้น
มึนซาลอยนะใช่ป่ะมึนแบบแบบ ขึ้นลอยก็ไปบ่ได้เลยมันมึนนะมันมึนแบบเส้นเข่งไงเส้นเอ็นเข่งนี่นะ
อ่า
มันเข่งมันบ่ยานเลยนะ นะกับ ไทยก็บ่จะสะดวกปานใดนะ
อืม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  โอ้ บ่จักชื่อมันคือการคอยพังก็ได้
มันหลายอยู่ผู้นั้นเจ้านั้นผู้นั้นเจ้านั้นผู้นั้นเจ้านั้นจักสิเอาตัวไหน
มันหลาย
มันบ่ชุด
ไป
คนโฆษณาขายเห็นเนาะ
อืมเขาพอจะได้เงิน
เออ
ว่าง่ายๆซะยานี่
เลย
คันสมมุติเจ้ารู้จักอาการเจ้าเล่าค่อย ถามร้านขายยาใหญ่ๆก็ได้ และ
อืม
เล่าให้เขาฟังเป็นยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้กินยาแบบใดนะ
อืม
เนาะ
เหี่ยวก็จะเป็นพ้อง
เออ
เหี่ยวเป็นพอง
อืมเหี่ยวเป็นพ้อง
เริ่มแล้วลุงหมอเริ่มไปไกลแล้ว
เหี่ยวก็จะเป็นพ้องเป็นแบบแบบแบบ
เริ่มเหี่ยวเป็นปุ่มปวกแล้ว
เออ
อื
เออ
อ
เป็นพ้องไข้แล้วไข้ในแล้วเดี๋ยวนี้พ้องมันประทันยาจะไข้
สิว่าบ่บ่ได้ มันเป็นโพงคือเพชรนี่
เออเป็นพ้องกับแบบนี้
อืม
คนผู้เป็นเบาหวานเนี่ยนี่ มื้อใดมันเป็นมันก็เป็น
อ่า ได้ฮอตวิทยุพัง
อืม
คักอะไรวิทยุรุ่นนี้เนาะ
อืม
สากแบต
บางคนว่ากินสบายดีกว่าพี่นั่นเพราะว่า
นี่นะนะเศรษฐีมาปะนะ
อัน ที่สำคัญ สามสาวกาแฟสามสาวนี่ก็ดีว่าเราจักฟัง
เออ
โอ้กาเพสามสาวเขากินสู้กำลังนะอะนะ
ความไผ่ นั่นแหละจะว่าจักฟังความไผ่
แม่นจะมากินเจ้าผัดบ่ได้มีเมีย เจ้าอะนะ
นั่นแหละจะว่าบัดนี้ค่อยว่า มันแบบว่ามันเข่งเส้น
มากินแล้วสิ
เส้นเอ็นเข่งนี่นะ
เป็น นอนน้ำเมียบ่ได้มีเมียบ่ได้ได
เส้น
ก็บ่ฮู้โลกอันนี้เลยบ่บด
เส้นเอ็นเข่ง เส้นเอ็นมันจะเข่งนี่นะเส้นเอ็นมันจะเข่งกับ
นี่พันโน่นนี่ ผ้าชูบ่มีบ่ มีบ่ผ้า
อืม ถ้าผมได้มาเยี่ยมลาแต่หึงแล้วเนาะแม่
โอ้ยข้อยก็ไปบ่ได้
หาก็มามานี้
ข้อยก็เป็นเบาหวานสิไปไสได้
เอา
มื้อนั้นได้บ่อยากตายคือเขาสิมานำเอามันเลย เบาหวานคืนนี้บ่เบิกความคนไปคืนอยู่โรงหมอ
อืม
ข้อยก็ได้บ่บ่เด้ย ข้อยเมื่อยไปไสก็บ่ได้
ถ้ามันมีเงินนั่นพอจะฟังกับเขาเขา พอจะจดไว้จะไปซื้อ
จดไว้ให้ข้อยเด้อ
เออเออเออ
ข้อยสิเบิ่งเทื่อ
จดเออ
มีผู้อยากซื้อให้ก็จังว่าซื้อพอได้กินปัว
อืมนั่นล่ะอืม มันก็ นี่มันแบบมือนี่มันเข่งนะ
นี่ก็ มานี่เขาก็เออ
มีแต่ที่แน่ๆนะข้อยสิซื้ออัน มื้อหน้าพู้นแหล้ว ข้อยสิซื้อ มุ้ง เสื้อผ้า
โอ้ย
สบู่อาบน้ำเครื่องแพบอิหยังหั้นแหล้ว
อ่า
ผ้าห่ม
อืม
มาหนุ่มลันพอได้นอนเป็นหมู่เจ้าให้กินให้เยี่ยมให้เจ้า
อืม อืม
เนาะ
อืม
และอัน ของลุงหมอก็ มีอยู่แต่ว่าค่อยบ่บอกดอก
อืม
หาเซอร์ไพรส์
อืม <laughs>
<laughs> จักสิเป็นหยังแล้วเนาะเทื่อเป็นอัน ปลากระป๋องบ่หรือว่าไข่ไก่บ่ก็มีได้ของแบบนี้เนาะ
อ่า อ่า
บ่แน่นอนได้
สาธุแล้ว อืม
เออยังอยู่บ่ล่ะ
ยัง
กินนานเบิดแท้
หมอก็มันก็สิเบิดอยู่คือกันแหล้วกินคู่มือเนาะมือกลับมือสองก็เบิด
ฮะ
ข้อยว่าสิมา
อย่าเบิดแล้ว
ข้อยว่าบ่าวบอสไปมาเฮอบ่ หมอเอ้ยว่าเฮอกินกว่าปลากระป๋อง เขาก็บ่ได้ว่าจะทื่อดอกว่าเอาผืนซื่อ ข้อยให้กินบ่ได้ ข้อยขลำ บ่บ่เด้อข้อยสิได้กินจังนี้ล่ะ ของโวของหวานเหลว
ก็ยังป่องนึงเปล่าปากกระป๋องก็สิเบิดแล้วอืม
ยังป่องนึง ข้าวได้ยังหลายข้าวเนาะ
อืม
บ่เห็นอยู่มือนะ
หลายเออหลายอยู่
บ่ได้มาอยู่
เออพอได้กินข้าว
อ๋อปัดแต่ยุงวุ่นๆอยู่ขนาดกลางเว้นมันตะคบข่อยกลางคืนสิบ่ หนุ่มลั่นสิบ่เบิดเลือดแล้ววะ
โอ้
ข้อยบ่เฮาดังไผหาพื้นโคนมาดังนั่น
ย
ก็มาละจูบนุกยุงพายปะ คือเยอะไปโตมันก็กวาดไปจูดนี่ตวดตวดมันก็อุ่นก็อายเบิดเลยที
พังข่าวขาดไปอยู่ผู้นึงว่านั่นผู้นึงว่านั่นไปปอนุ่งไปปอนั่นมันไม่ข่าวไปว่าไปนั่นบ่จักแนวเอาบ่นี่ยา
อืม
บ่จักแนวสิกินมันจะดีเบิด
ชื่อแล้วก็สินะ
แล้วลางคนเพิ่นว่า
มาไว้ชกจกหันจกจกนี่
ลางคนเพิ่นว่า โอ้ยยาช่วยเอามาข้าวเจ้าขายมันสิดีเพียงบ่
โอ้โห
เนาะ
อืมความข่าวก็มีอันนั้นก็นะ
อืม
ดีบ่ดีเฮาก็บ่จัก
พวกเจ้าขายน่ะดีเบิดควันใด
อืม เอาตัวขายผัว
อ้าวเขาเขาสิได้เงินเลยเห็นว่าบ่ดีหมู่ก็บ่ซื้อแล้ว
เพิ่นว่าโอ้ยตัวนี้บ่ดีบ่มีผู้ซื้อดอกเนาะ
ไผสิซื้อมันบ่ดี หมู่ซื้อซื้อจะได้ดี บ่บ่เอ้ย
อืม วิทยุกระทัดรัดอะไรนี่พกพาง่ายและบัดพังเสียงใสเนาะ
อืม อืม
เออพัง เอ็ม พี สาม ก็ได้อีก
ได้
สบายแล้วแบบนี้ เนาะ
เดชและชิเบอร์แล้วนี่ก็ได้
น้ำลันก็บ่ได้ไปใกล้ห้านเวียดจักเทื่อบ่
บ่มันบ่ไปนี่
อ๋อ อืมๆๆ อ่าเจ้า
กินได้เสีย
พวกย่างแล้วมันเดชแต่รถไปบ่ได้
สิ้นควายสิ้นแห้งนะคิดอยู่
กินคักแบบนั้นเนาะ
อืมลาบก็คักอยู่
เดี๋ยวเว้าอีกมันก็คักแล้วว่าเจ้าก็ได้ เนาะ
มันอยากเลยนะ
อืม
เมียมันกินกินแล้วมันขลำนะ
หือ ข้อยก็บ่คลำคือกันเนาะลุงว่า
อืม
โอ้ยชื่อขลำเนี่ยบ่บอกกินบ่ได้
เย็นเนาะมาอยู่เฮือนลุงหมอเนาะ
เย็นนี่แหละมันจะนอนอยู่นอก
เออ
หลับหลับอืม
ตอนในเงินครัวนั้นให้เต็กมันลมพัดเดี๋ยวมันเย็นโชยโชยเนาะ
อืม
ขนาดนี้ชื่อได้ชิมน่ะ จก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 
เทมเอามาแล้ว
จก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 มันเป็นอันนี้อยู่ไอ้พี่อย่าง
อยู่ ลงทุนไล่มันมาเอาไป เรามาเอาเราท่านเอามาส่ง
เป็นแล้วเติบอยู่แบบนี้มันละคักแต่อันนี้
เราไป
บ่ใช่จะเธอมันคืนได้
คูณก็มาหุ้งวานเองบอกไปซื้อนั่นแล้วมาเอา ยืมในเรื่องว่า
ตายไปแล้วก็มึงหุ่งเจ้านะ
พูดใหญ่ไปนี่ยามันตายเนี่ยใหญ่
ย้ายไปทั้งมีน้ำ
อืมทางมีน้ำ
อืม โอ้ เนาะ
ตายแล้วของนั้นยากไปทั้ง
อืม
เราได้ปุ๋ยนะมาใส่ นี่จุ่มนี่ใส่กระติดแล้ว
น่าบุพ่อมันเคยวัน
ปุ๋ยนะ
ฉีดหนักฉีด ฉีดมาเขาไปฉีดมาฉีดเขา
ฉีดหญ้า
ฉีดบุได้ฉีดเขานี่แหละ
โอ้
ยาสเปอร์มักดกนี่
เสียไปฉีดหยังล่ะ
ฉีดเขา เขาหนาบ่อยากงามปีนี้
ปุ๋ยม้ามเขาเอิ้นนะฉีดมันใบเขียวนะเนาะ
มันนี่เด้อ อุปมาพริกมาหุง ครบเบิด
เอามาฉีดใบมันหุ่งขึ้น
ฉีดใบมันหุงขึ้นโลเลย
อ่าจบ เนาะลุงหมอ
พังข่าวตัวไหนตัวไหนแล้วกันทีนั้น ค่อยซื้อเอา พังมันหลายอันพังจักจะเอาตัวไหนผู้นั้นรายการผู้นั้นมามาผู้นี้ผู้นี้ไปว่าผู้นั้นไล่ไปมาแล้วดีบดบ่มีอันบ่ดีดีบด
ไม่ได้เอาโจงมาแต่ เบอร์ก็แล้วมันจะเป็นวิน
ดีเบิด
อืม
ของเว้านี่สรุปบ่ได้เนาะ
อืม
ไปถามห้านขายยาเขาก็ว่าดีเบิดคือกัน
นี่บ่คือกัน
มีแต่ว่าเจ้าหูจักอาการเจ้าแล้วเล่าให้ข้อยฟังเท่านั้นแล้วไปนะ
อืม
เหี่ยวน่ะเป็นปุ่มปวกเป็นฟองแล้ว
อืมเป็นของของใครในแล้วเอาเอาต้มของไม้นี่กินนะ
เออ
แต่มันยังบ่ทันหยุดครับ
อืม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 
กล้วยพังมันบอก ใช่บ่มันเกี่ยวเกี่ยวกับลำไส้มันเป็นกระเพาะจะได้ กระเพาะมันเจ็บอยู่หัน
ทำแม่ตุทาเนาะของเราเนี่ย
อืม
นี่เจ้าญาตินี่กระเพาะให้กิน คนว่าให้กินทายไปได้ก็ยากคะแนนมันเบาโถ
อืม
มันปูลำไส้ให้มันนานทาย แล้วกินแต่ละมื้อแต่ละมื้อ
ยาดำนี่กินมันหนักว่าหนักแทงแล้วบ่กิน
นักแข่งนักขา
อืม
ฉันกินแล้วนักแข่งนักขานี่ก็ย่องกันได้เนาะ
อืม อืมมันบ่เบาเลย
เบามือมันเบา ก็ในตัวพยาธิ
อืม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 
พยาธิตกโลกตกลากันมันก็พนันแล้วบ่คือได้ตัวบนปีนเพียงเบา แบบเฮาโชว์นี่แหละ บ่คือได้คนบ่โชว์
ข้าเจ้า มโนจารย์ปริโยคือว่าคักกะลีเราจากว่าดีคักกะลี้เนาะเออการจะกิน
โอ โธ่เราจะได้เงิน
นั่นแหละเจ้าเนาะ
เออคือเขาว่าบ่ดีได้เจ้าสิชื่อบ่ใช่
ฉันว่าโอ้ยตัวนั้นบ่ดีได้ตัวนี้บ่ดีได้บ่มีผู้ปากน้ำเจ้าดอก
ขอให้กินแต่ชื่อกันแล้วพ่อ
อ่าเจ้า
เมื่อได้ไอ้บาทเด็ก
สิเมื่อล่ะ
เออ
อืม
กี่โง่เบออยู่มันเด็ก
แน่แต่เช้าอะไรมันนี่เนาะ
อืม กูสิไปใช้ได้บ่บ่เด้อเป็นบ่าวาดลูกบ่ได้แต่มาอยู่ แต่นี่ก็แต่หึงละคอยไปมา
อืม มันมาเยี่ยมเพิ่นน่ะเนาะ
เออค่อยไปบ่ได้
เอ้ากันชั้นก็มื้อหน้าพู้นแหล้วข้อยสิเข้ามาเยี่ยมใหม่เด้อ
โดยโดย
มา เยี่ยมยามอาการลูกหมอมานี่ อ่าแต่หนุ่มลั่นก็ได้ อยากได้เกิบเสื้อผ้านุ่ง เครื่องอาบน้ำอาบในเนาะทำความสะอาดแปรงฟันเด้
บ่มีแป้งมันมีอยู่แป้ง
เอาโอเค
ตลอดมันบ่มี
บ่มีน้ำมัน
โอเค คัน รอเบิ่ง คันมีผู้ซื้อให้ก็สิซื้อมาเด้อ
โดย
อันนี้ก็ได้ ฮ่า อยู่ใช้ชีวิตเนาะอัดประตูไว้อัดไว้คักแท้คนอยู่อยู่ก็ได้
งัดแนว งัดกะสบายอยู่ไปเอา
อ่าทีแรกประตูอันนี้คอยว่าสิใช้อัน แผ่นแบบมันทวานนี่แหละมันจังมืดว่ะ
อืม
เป็น เออเป็นเรียบ
อ่า
ชื่อตัวนี้ก็เรือบ่หมด
โอ้ยตัวหนึ่งมันสิไปพอเนาะ
บ่ได้เพจนึงไหน
บ่ใช่แล้วบ่อัดมันแหละอัด
เออตัวเล็กเพจ
มันมืดเนาะ
บ่บ่อาจบ่ได้
มันมืดอัดมันอึดอัดเนาะ
มันมืดบ่อัดบ่มันบ่อึดอัดมันยาก
ในก็มีคันอยากมืดก็เข้าในแล้ว
โอ้อึดอัด อึดอัด
อึดอัดบ่ได้อยู่บ่แปะแล้ว
เออ
มันบ่มักอึดอัดได้
อ่า อ่ะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ได้ สิได้จบคลิปลงเพียงส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเนาะ
โอ้มันแปะยาว
อันนี้นะ หมักโม้อันนี้หมักแตงนี่สิได้
เออเอามังโม่เลยจะว่านะพวกว่า
โอ้ยปลูกอยู่ได้แล้ว
โอ้ย
อืม
คันมีแจ่วปูแจ่วปลาก็ต้มปิดต้มกินแล้ว หรือถ่านมันสุกบ่
เออเอาให้มันสุก
อืมทำไว้ให้มันสุก
บ่
<laughs>
ปกไว้อยู่
มีปก
เออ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 
เป็นหลานอยู่หน่อยที่บ้านมาเขียนบอกเขาเห็นผู้นี้ก็คือ อีไล่เลยมาเห็นโอ้
เอาพี่น้องเลย
เออตัวใด
หมักอื้อก็เป็นเนาะนี่
แขน
<coughs> เอาพี่น้องเอ้ยโดยโดยจบคลิปก่อนเด้อบาดนี้พบพ้อกันในคลิปต่อไป อ่า